เข้าใจกฎอนุรักษ์พลังงานใน 8 นาที สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการใช้กฎอนุรักษ์พลังงาน ในแบบฉบับกระชับรวดเร็วเข้าใจง่ายนะครับใน 8 นาทีนะครับ โอเคก่อนอื่นเลยกฎอนุรักษ์พลังงานไม่ใช่การประหยัดพลังงานอย่างที่เราเคยได้ยินมานะครับ แต่มันเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้ไปดูกัน กฎอนุรักษ์พลังงานภาษาอังกฤษใช้คำว่า conservation energy นะครับ conservation energy ซึ่ง การอนุรักษ์พลังงานถ้าเราแปลง่ายๆเลยนะครับ คือการที่พลังงานเนี่ยมีเท่าไหร่ จะมีเท่านั้นเสมอ โอเคไหม โอเค พลังงาน แต่พลังงานเนี่ยมันสามารถแปรเปลี่ยนรูปได้ เปลี่ยนรูปได้นะ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม พอเปลี่ยนรูปไปแล้ว ก็ยังต้องมีพลังงานรวม เท่าเดิมเสมอ นึกภาพง่ายๆเหมือนเงิน ถ้าเรามีเงิน 20 บาท เราสามารถเปลี่ยนเงิน 20 บาท ไปเป็นน้ำก็ได้ ไปเป็นข้าวก็ได้ แต่มูลค่าทั้งหมด ยังคงเป็น 20 บาทเหมือนเดิม พลังงานหลักการเดียวกัน พลังงานสามารถเปลี่ยนรูปเป็นอะไรก็ได้ แต่ พลังงานรวมทั้งหมด ยังต้องมีค่าเท่าเดิม นี่คือกฎอนุรักษ์พลังงาน โอเคไหม โอเค ถ้างั้นทีนี้ในชั้นของม.ปลายเนี่ย พลังงานที่ถูกอนุรักษ์เนี่ยคือพลังงานอะไร ในชั้นม.ปลายนะ พลังงานที่ว่าเนี่ยคือพลังงานกล เดี๋ยวเขียนให้ดู พลังงานกล ซึ่งพลังงานกลในชั้นเราพลังงานกลคือประกอบด้วยอะไรบ้าง พลังงานกลจะประกอบไปด้วยพลังงานจลน์ และพลังงานศักย์ โอเค ซึ่งกฎอนุรักษ์พลังงานบอกไว้ว่าพลังงานกลจะเท่าเดิมเสมอ โอเค แปลว่าพลังงานกลที่จุดที่ 1 ต้องเท่ากันกับจุดที่ 2 สิ ถูกปะ เพราะว่ามันเท่าเดิมเสมอ และควรจะเท่ากับจุดที่ 3 จุดที่ 4 จุดที่ 5 ทุกๆจุดเลย จะมีพลังงานกลเท่ากัน แต่ขอเขียนแค่ 2 จุดพอเนาะ คือจุด 1 และจุด 2 พลังงานกลที่ 1 เท่ากับพลังงานกลที่ 2 พลังงานกลคืออะไรนะ คือพลังงานจลน์ บวกพลังงานศักย์ถูกไหม โอเค พลังงานจลน์ คือพลังงานที่มีเมื่อ วัตถุหรือใครก็ตามเนี่ยกำลังเคลื่อนที่อยู่หรือมีความเร็วอยู่ เช่น ถ้าเรากำลังวิ่งอยู่ แน่นอนเรากำลังเคลื่อนที่อยู่เนาะ ตอนนี้เนี่ยเรามีพลังงานจลน์อยู่ โอเคไหม ตัวย่อของมันภาษาอังกฤษคือ E ห้อย K ต่อมาพลังงานศักย์พลังงานศักย์เนี่ยคือพลังงานที่จะมีใน สิ่งของหรือคนเนี่ยที่ มีความสูงขึ้นมาจากพื้นดิน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยู่บ้านชั้น2บ้านชั้น2เนี่ยแปลว่าตอนนี้เราสูงขึ้นมาจากพื้นดินถูกปะถ้าอะไรก็ตามสูงขึ้นมาจากพื้นดิน สิ่งนั้นคนนั้นจะมีพลังงานศักย์พลังงานศักย์มีตัวแปล ว่า E ห้อย P เหมือนกัน E พลังงานจลน์ EK พลังงานศักย์ EP อันนี้ขอไม่พูดถึงสปริงเนาะ แปลว่าพลังงานจลน์บวกศักย์เท่ากับพลังงานจลน์บวกศักย์ พลังงานจลน์บวกศักย์ของที่1จะเท่ากับพลังงานจลน์บวกศักย์ของที่2โอเคเนาะ จบแล้วบอกสูตรกันนิดหนึ่ง ขออนุญาตให้สูตรเลยแล้วกันเนาะอันนี้เป็นแบบฉบับรวบรัดกระชับเนาะ พลังงานจลน์จะมีก็ต่อเมื่อวัตถุมีความเร็วถูกไหมดังนั้นสูตรมันจึงมีความเร็วในพลังงานจลน์สูตรคือ1/2 mv กำลัง2ต่อมาพลังงานศักย์ จะมีก็ต่อเมื่อวัตถุมีความสูงถูกป่ะดังนั้นในสูตรของมันจึงมีความสูงอยู่ สูตรของพลังงานศักย์คือ mgh โอเค ต่อมามาดูถ้างั้นจบแล้วมาดูโจทย์กันดีกว่า มาดูการใช้โจทย์กันมาดูวิธีการใช้สูตรกันในโจทย์ข้อนี้อ่านโจทย์เลยให้เวลาอ่านโจทย์10วินาที สรุปคำถามถามว่าที่ระดับสูงจากพื้นดิน30เมตรจะมีความเร็วและพลังงานจลน์เท่าไหร่ถูกไหม มาทำกันแปลว่าเขาถามหาที่จุดนี้จุดนี้จะมีความเร็วเท่ากับเท่าไหร่และจุดนี้มีพลังงานจลน์เท่ากับเท่าไหร่ โอเคทีนี้ข้อนี้จริงๆแล้วเราสามารถใช้เรื่องของการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงมาคิดก็ได้แต่ข้อนี้ถามหาพลังงานจลน์ด้วยจึงใช้กฎอนุรักษ์พลังงานทำจะง่ายกว่าโอเคเนาะ โอเค แน่นอนข้อนี้ใช้มีกี่จุดมี2จุดถูกปะ เราขอให้จุดบนเนี่ยเป็นจุดสีดำ ตั้งชื่อว่าจุดที่1ต่อมาจุดล่างเป็นจุดสีส้มขอตั้งชื่อว่าจุดที่2แน่นอน กฎอนุรักษ์พลังงานบอกไว้ว่าพลังงานกล ที่1จะต้องเท่ากับพลังงานกลที่2ถูกไหมแล้วก็ขอเขียนเลยว่าพลังงานกล1 E กล1เท่ากับ พลังงานกลที่2งงไหมถ้างงยังไงบอกกันได้เนาะ พลังงานกลที่1พลังงานกลประกอบไปด้วยอะไรพลังงานจลน์ บวกพลังงานศักย์ ถูกปะ พลังงานกลที่2ก็เหมือนกัน ก็คือพลังงานจลน์บวกศักย์ โอเค ขอเขียนเป็นตัวแปรเนาะพลังงาน จลน์ EK พลังงานศักย์ EP เท่ากับ EK บวก EP อันนี้ใครงงไหมใครงงบอกอะไรไงบอกได้นะ ต่อมาคิดที่1กันที่1มีอะไรบ้างดูตรงนี้เห็นสีดำปะสีดำเนาะที่1มีอะไรบ้างแน่นอนที่1มีความสูงจากพื้นดินเท่าไหร่40เมตรแปลว่าเมื่อมีความสูงจึงมีพลังงานศักย์โอเคปะที่1มีความเร็วไหมมาดูคำแรกกันปล่อย ปล่อยแปลว่าอะไรแปลว่าเริ่มจาก เนี่ยสมมติว่าเราปล่อยปากกาอะไรเงี้ยจะณจุดที่เราปล่อยมีความเร็วไหมไม่มีณจุดนั้นไม่มีความเร็วจุดนั้นจะ เริ่มจากหยุดนิ่งแปลว่าจุดนี้ ไม่มีพลังงาน จลน์เนาะเพราะว่าไม่มีความเร็วนี่แต่มีพลังงานศักย์เพราะมีความสูง แทนค่าคือ mgh ต่อมาที่2ที่สีส้มมีพลังงานศักย์ไหมมีเพราะมีความสูงจากพื้นดิน20เมตรถูกปะมีพลังงานจลน์ไหมมีเพราะว่าณจุดที่2ต้องเคลื่อนที่แล้วแน่ๆต้องมีความเร็วแล้วแน่ๆถูกปะ จึงมีทั้ง2ตัวเลย โอเค EK สูตรคืออะไร1ส่วน2 mv กำลัง2ถูกไหมแต่ขออนุญาตติดไปก่อน เพราะว่าโจทย์ถามหาพลังงานจลน์ทั้งก้อนเลยเนาะขออนุญาตติดไว้แต่ EP แทนค่าด้วยสูตร mgh เริ่มจากที่1ที่1ที่1เนี่ยมีความสูง40ถูกปะแทน h ด้วย40แทนค่ากัน m คือ15 g คือ10 h คือ40งงไหมแทนค่าธรรมดาเนาะนี่คือคิดที่1ที่1หมดแล้ว ที่2บ้างที่2 ek ติดไว้ ที่2มีความสูง30แทนค่าบ้าง m ก็เหมือนเดิม15กิโลกรัม g เป็น10 h เป็น30ณจุดนี้เนาะจุดนี้ h เป็น30ที่วงเห็นปะเนาะคิดเลขกัน15คูณ10คูณ40กลายเป็น 6,000 เท่ากับ ek ขอเขียนว่า ek ให้2เนาะเพราะว่าเป็น ek ของจุดที่2 15คูณ10คูณ30กลายเป็น 4,500 ย้ายข้าง 4,500 ไปลบจะได้ว่า ek ที่2จะเท่ากับ 1,500 จูลเนาะ ได้คำตอบแล้วขอไข่คำตอบคือ 1,500 จูลจบ เป็นไงแค่นี้เองทีนี้มาหาความเร็วกันต่อ ความเร็วจะแฝงอยู่ในสูตรของพลังงานจลน์ถูกปะพลังงานจลน์ที่2คือ 1,500 จูลEK ให้ที่2เท่ากับ 1,500 จูล สูตรของ EK คืออะไรสูตรของ EK คือ1ส่วน2 mv กำลัง2เท่ากับ 1,500 ถูกไหมแทนค่า m ด้วย15 v ติดไว้ ย้ายข้าง15ไปหาร2ไปคูณจะได้ v กำลัง2เท่ากับ200ถอดรูท v จะกลายเป็นรูท200เมตร per sec ได้คำตอบแล้วโอเคเนาะ จบแล้วสรุปวันนี้ก็ เมตร per sec เนาะ หน่วยของความเร็วสรุปเราใช้กฎอนุรักษ์พลังงานไปแล้วใน8นาที มีตัวอย่างโจทย์ให้ทำด้วยขอบคุณมากครับทุกคนครับสวัสดีครับ